เตาอบขนมปังที่เขาบอกว่าอบขนมปังได้อร่อยมากๆเลย และขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับ และตอนนี้ก็คืออยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้WhereIsSara ในช่วงสาระรีวิวนะครับเราจะมาทำการ full review กับเตาอบตัวนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เลยครับ Mi Smart Steam Oven ครับแบบ 12 ลิตรนะครับผมซึ่งเขาว่าเป็นเตาปิ้งขนมปังที่อบอร่อยที่สุดนะครับแล้วก็ขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับซึ่งใครๆก็ไปเปรียบเทียบกับเตาปิ้งขนมปัง Balmuda นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคา 12,000 กว่าบาทเลยนะสำหรับผมนี่แพงไปนะครับไม่ได้เป็นสายทำอาหารแล้วก็สายกินขนมปังด้วยฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยจะทำขนมปังปิ้งนะครับแล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในราคาที่ 2,000 กว่าบาทเนี่ยหรือถ้าซื้อในช่วงแบบโปรโมชั่นนะครับต่าง ๆ ของ Shopee Lazada เนี่ยอาจจะลดลงมาถึง 1,700 บาท 1,600 บาทเลยทีเดียวนะครับบางร้านอาจจะรอเวลานานหน่อยบางร้านอาจจะมีของส่งเลยฉะนั้นเนี่ยเช็คดูดีๆนะครับส่วนรายละเอียดที่ผมซื้อมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนี้เลยนะครับก่อนที่จะไปลองทำอาหารกันนะครับเจ้าเตาอบตัวนี้นะครับเขาบอกเป็นขนาด 12 ลิตรนะครับความกว้างของตัวนี้นะครับประมาณ 32 เซนด้านหนึ่งนะครับจะประมาณ 24 เซนนะครับสูงประมาณ 22 เซนครับผมแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะได้ตัวประมาณนี้นะครับและที่ให้มาด้วยนะครับก็จะเป็น ตะแกรงนะครับที่คีบนะครับแล้วก็ถาดนะครับแต่สิ่งที่เป็นข้อสังเกตสำหรับตัวนี้นะครับคือตัวนี้เขาเป็นตัวที่แบบ Import มาจากประเทศจีนนะครับฉะนั้นตัวปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นหัวที่ไม่ได้เสียบแบบในบ้านเราได้นะครับซึ่งบางร้านก็อาจจะมีแถมตัวปลั๊กเสียบมานะครับและบางร้านอาจจะไม่ได้แถมนะครับแต่ร้านที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยก็คือเขาแถมนะครับก็สบายได้เลยเสียบปุ๊บแล้วก็จะใช้กับหัวของบ้านเราได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วใครมีตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนใครไม่มีก็หาซื้อได้ง่ายๆครับเปิดเครื่องมาตกใจนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับนี้เราต้องใส่ตะแกรงก่อนนะครับผมการใส่ตะแกรงเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงๆนะครับการใส่ตะแกรงนะครับให้เอาทำการเข้าไปแล้วก็ไปเกี่ยวด้านในนะครับเราทำการเกี่ยวกับเหล็กด้านในนะครับจากนั้นนะครับเราก็มาทำการเกี่ยวกับตะขอที่อยู่ตรงบานประตูเปิดนะครับ ทั้งสองด้านเพื่อเวลาตอนที่เราเปิด บานประตูออกมาเนี่ยมันก็จะดันตะแกรงออกมาด้วยแล้วก็มีการดึงกลับเข้าไปปล่อยมือมันก็จะค่อนข้างที่จะ ล็อกประมาณนี้นะครับดันประมาณนี้นั้นถ้าใครที่ ทำอาหารนะครับก็สามารถใช้ถาดได้ตรงนี้แล้วก็มีที่ครีบมาให้นะครับและเนื่องด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาจีนครับผมก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะลังเลในการตัดสินใจซื้อนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับมันก็จะเมนูของมันเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนนะครับไม่ว่าเราจะหมุนไปที่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาจีนไปหมดเห็นไหมครับ บางคนก็ลังเลที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ เพราะว่า เอ๊ะฉันจะรู้ไหมเมนูอะไรทำอะไรเนี่ย ตัวเครื่องนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Mi Home นะครับ แล้วตอนที่โหลดแอปพลิเคชันเข้าไปเนี่ย ตอนที่เขาให้เลือกแบบที่อยู่ที่ไหนนะครับ ให้เราเลือกไปที่ประเทศจีนนะครับ China เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เมนูต่างๆจะมาไม่ครบ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เนี่ยให้เป็น Mi Smart Steam Oven นะครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เราทำการกดปุ่มตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับ ผมสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมากระพริบ ทีนี้เราก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบไม่สะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอยากจะใช้แบบอย่างนี้เลย เพราะมันจะไม่สะดวกเนี่ย จริง ๆ แล้วก็จดเอาไว้ก็ได้นะครับผม เมนูแรกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น toast นะครับผมการปิ้งขนมปังนะครับ พอเราเลื่อนหมุนมาที่เมนูที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทำทาร์ตไข่ครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็จะเป็น chicken wing ก็คือ ทำปีกไก่ย่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มาเมนูที่4นะครับ ก็จะเป็นแบบกุ้งย่างประมาณกุ้งย่างนะครับทำอาหารทะเลย่างเนี่ยได้ ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็น manual นะครับผม ส่วนหมุนมาอีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณว่า custom ทำการแบบบันทึกเอาไว้อะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าใครอ่านภาษาจีนไม่ออกก็จำเอาก็ได้ครับว่าทำอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แนะนำเป็นใช้แบบ manual ตั้งเวลาเองก็ได้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องสนใจภาษาจีนได้เลยนะครับ พอมาดูในเมนูในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะมีเมนู ต่างๆบอกไว้แล้วนะครับ แล้วก็เซตค่าไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำไว้เป็นไกด์เอาไว้ดูแบบความร้อนแล้วก็เวลาไว้แบบเราอาจจะไปตั้ง manual อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม ทีนี้มาถึงในส่วนของการที่เราจะมาลองทำแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะดูเครื่องนี้เนี่ย หลายๆคนเขาเอาไปปิ้งขนมปังแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอบขนมปังเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจเฮ้ยมันเอานอกจากเอาไปปิ้งขนมปังแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะปิ้งขนมปังแล้วก็ทำทาร์ตไข่ดูนะครับ และเครื่องตัวนี้นะครับเขาก็จะมีที่ให้ใส่น้ำด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันเป็น Smart Steam Oven ฉะนั้น Steam เนี่ยต้องมีน้ำนะครับ น้ำเนี่ยก็ใส่ 5 มิลลิลิตรนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับก็จะปรับความร้อนได้สูงสุดนะครับ 230 องศาเซลเซียสนะครับ ระยะเวลาในการอบนะครับได้มากสุดก็คือ 30 นาที เดี๋ยวจะไปทดสอบในการทำแบบว่าปิ้งขนมปังก่อนเลยนะครับผม แต่เนื่องด้วยนะครับในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาเป็นการทำ toast นะครับ ในการทำ toast นะครับเขาตั้งความร้อนไว้ที่ 180 องศานะครับ แล้วก็เวลาเนี่ย3นาที 30 วินะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ขนมปังที่เป็น toast แบบหนาๆนะครับผมจะใช้น้ำขนมปังที่ซื้อทั่วไปในการปิ้งกินนะครับ ฉะนั้นนะครับผมจะทำการปรับนะครับระยะเวลานะครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยลดลงนะครับ เพื่อไม่ให้ขนมปังไหม้เกินไปนะครับ เราก็ทำการปิ้งโดยไม่ต้องใช้ถาดเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการเทน้ำ steam เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ปรับเลือกมาเป็นแมนนวลนะครับ เลือกความร้อนลดลงมาจากเดิมที่เขาเป็น180นะครับผมจะลดลงมาเหลือแค่145เท่านั้นนะครับ แล้วที่เขาปิ้งที่3นาทีครึ่งนะครับผมก็จะปรับมาให้เหลือแค่2นาทีครึ่งนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็เนื่องจากขนมปังเนี่ยมันไม่ใช่ขนมปังโทสที่แบบก้อนหนาๆนะครับก็จะเป็นขนมปังธรรมดาแผ่นๆฉะนั้นเนี่ยผมก็มีการปรับลงมาฉะนั้นเนี่ยการใช้เครื่องนี้ก็มีการปรับอุณหภูมิตามที่เราลองทดลองอาจจะได้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมขนมปังที่เราทำการปิ้งนะครับ ก็จะมี feeling ของความกรอบเลยนะครับเนี่ยกรอบกำลังดีเลยครับฉะนั้นเนี่ยการกินขนมปังของแต่ละคนนะครับความกรอบหรือความ texture ของแต่ละคนความชอบก็ไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ลองปรับจากเครื่องตัวนี้ดูแต่ดูจากที่การปิ้งแล้วเนี่ยถ้าผมชอบแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับกรอบนอก นุ่มในนะครับ กรอบนอกนุ่มในเลยครับ และนี่นะครับผมก็ทำการซื้อนะครับขนมปังนะครับมาจากร้านและซึ่งยังไม่ได้อบนะครับไปขอซื้อเข้ามานะครับก็เป็นขนมปังแบบยังไม่ได้อบเลยเดี๋ยวเราจะทดลองทำด้วยการอบขนมปังเลยนะครับทีนี้ก็คือเป็นขนมปังที่ยังไม่ได้อบนะครับจริงๆนี่ก็ต้องทาเนยที่ถาดก่อนนะครับนี่นะครับผมทำการเอาขนมปังไส้กรอกนะครับ2อันเดี๋ยวจะทำการเอาไปในเครื่องอบนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมจะปรับเป็นแมนนวลนะครับ เลือกไปแมนนวลเลยการปรับนะครับก็พอถึงเวลาเราที่จะใช้เนี่ยเราก็กดไป1ทีนะครับ เพื่อจะเลือกความร้อนนะครับ ผมเลือกความร้อนขนมปังไปที่130แล้วกันนะครับ แล้วก็ เวลานะครับ จะอบไปประมาณ18นาทีแล้วกันนะครับนะพอเราได้เวลาที่เราต้องการแล้วเราก็กดอีก1ทีนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับจะมีไฟแถบความร้อนนะครับขึ้นมาซึ่งมันจะไม่ได้ขึ้นตลอดนะครับมันจะขึ้นแล้วก็แบบปรับลงเป็นวาบๆนะครับเพื่อแบบไม่ให้แบบไฟมันแรงเกินไปนะครับก็จะแบบขึ้นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เราทำขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดออกมา โอ้กลิ่นหอมเลยนะครับขนมปังฟูเลยอะใช้ได้เลยนะครับเนี่ยขนมปัง เดี๋ยวเราลอง แหวะขนมปังดูนะครับกรอบนอกนุ่มใน อร่อยเลยครับสรุปแล้วนะครับก็คือทำขนมปังได้นะครับแต่ว่าอย่าไปก้อนใหญ่นะครับเดี๋ยวมันจะฟูติดผนังตัวเครื่องนี้นะครับ หอมเลยครับขนมปัง เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำทาร์ตกันนะครับผมซื้อถ้วยทาร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตามสูตรเดี๋ยวเราต้องอบถ้วยทาร์ตประมาณ 5 นาทีก่อนสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผมมองว่านะครับจากที่การ ทำขนมปังเมื่อสักครู่เนี่ยไฟด้านบนเนี่ยนะครับมันมีความที่แบบติดนะครับ อย่างเช่นนะครับเราใส่ ถ้วยไปนี่ใช่ไหมเห็นไหมครับคือมันติดใกล้กับตัววัตถุที่เราจะทำเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องมีการปรับความร้อนสักหน่อยนะครับถ้าไปใช้เมนูตามที่เขามีเลยเนี่ยจากที่ผมดูรีวิวหลายๆท่านเนี่ยมันก็มีความที่แบบความร้อนเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะดูตามเวลาแล้วก็ความร้อนของตัวที่ในอยู่เมนูที่เขาเป็นสำเร็จรูปมานะครับแล้วผมก็จะปรับลงประมาณสัก 20% นะครับก็เดี๋ยวเราจะอบก่อนนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับฉะนั้นในการอบเมนูทาร์ตไข่นะครับผมกดเข้าไปดูเนี่ยคือฉะนั้นในการ steam เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำแล้วก็ความร้อนเขาเนี่ย185แล้วก็20นาทีนะครับเวลาเนี่ยผมจะไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าความร้อนเนี่ยผมจะปรับลงประมาณ 20% จาก185เนี่ยผมจะปรับเหลือแค่ประมาณ165เท่านั้นนะครับลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าความร้อนผมรู้สึกว่าทางด้านบนมันแบบค่อนข้างติดกลัวจะไหม้นะครับฉะนั้นผมก็จะปรับไปที่ แมนนวลนะครับ ที่ความร้อนนะครับ165นะครับ แล้วเวลาก็5นาทีนะครับ จากนั้นเราก็อบถ้วยก่อนแหละครับ5นาที ตอนนี้นะครับก็อบทาร์ตนะครับที่เป็นถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ5นาที ตอนนี้ออกมานี่ ถ้วยฟูๆเลยแบบนี้นะครับถ้วยมันก็จะฟูๆหน่อยนะครับเราก็ทำการกดให้มันบุ๋มลงไปนะครับจะได้มีร่องเท น้ำ ทาร์ตไข่นะครับจากนั้นนะครับเราจะเอาน้ำทาร์ตไข่ที่ซื้อเตรียมมานะครับแบบนี้นะครับ ทำการเทลงไปที่ทาร์ตไข่ของเรานะครับ หลังจากเทน้ำทาร์ตไข่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการเอาลงไปอบเหมือนเดิม ก็จะตั้งเป็นแมนนวลเหมือนเดิมนะครับผม ก็ตั้งเป็นที่165นะครับแล้วประมาณ20นาทีนะครับ แล้วก็กดไปเลย เดี๋ยวเรารออบทาร์ตไข่ประมาณ20นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราอบทาร์ตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าทาร์ตเนี่ย มีความสุกพอดีนะครับตอนนี้ก็เป็นทาร์ตอบที่อบพอดีแล้วนะครับหน้าตาน่ากินเลยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมใช้สูตรของทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาตั้งไว้ที่20 นาที185 องศานะครับทาร์ตมันก็จะออกมาแบบค่อนข้างแบบไม่ไหม้นิดนึงนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยปรับสูตรลงมาเพราะว่าดูแล้วนะครับจากตัวเครื่องเนี่ยระหว่างไฟบนกับไฟล่างเนี่ยไฟบนเนี่ยค่อนข้างติดกับวัตถุดิบที่เราจะทำฉะนั้นเนี่ยมันโอกาสการที่จะเกิดการไหม้เนี่ยก็มีสูงฉะนั้นเนี่ยการตั้งปรับเป็นแมนนวลเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมทาร์ตไข่นะครับเนี่ยนะครับทาร์ตไข่ที่เราทำเรียบร้อยแล้ว โอ้หอมเลยนะครับ กัดคำแรกก่อนนะ อร่อยเลยครับนะครับเนื้อทาร์ตแบบ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากๆสรุปนะครับการทำทาร์ตไข่แล้วก็ปรับแบบ manual เนี่ยเครื่องนี้ทำได้แล้วก็แบบอร่อยเลยนะครับ ทีนี้มาในอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เขามีอยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยคือการย่างกุ้งนะครับผมไม่ใช่ได้อยู่ที่ประเทศพม่านะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย่างกุ้งนะครับซึ่งในแอปพลิเคชันนะครับ เขาก็บอกว่าเป็น steam ด้วยนะครับก็ต้องเทน้ำด้วยแล้วก็ความร้อนที่210นะครับผมแล้วก็เวลาที่12นะครับแต่เดี๋ยวตามจากประสบการณ์ที่เราเซต เครื่องนี้นะครับผมก็จะลดเหลือสัก190แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเทน้ำลงไปก่อนนะครับ ซึ่งเมนูของกุ้งนะครับก็ต้องเป็นเมนูนี้นะครับแต่ผมจะเลือกตั้งเป็นเมนวลนะครับผมที่ความร้อน190นะครับ แล้วก็ที่เวลา12นาที แล้วก็กดไปเลย เดี๋ยวเรามาดูการย่างกุ้งกันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราทำการ อบ กุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกุ้งกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดออกมานี่คือกลิ่น กุ้งแบบ กุ้งเผานะครับกุ้งย่างเนี่ยแบบมาเลยครับตอนนี้กุ้งที่ออกมาเนี่ยคือจะเป็นเนี่ย มีความสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้หอมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เย็นสักพักนึงเดี๋ยวเราไปแกะกุ้งดูนะครับตอนนี้แกะกุ้งมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับมีควันขึ้นด้วยนี่นะครับกุ้งที่เราใช้ เครื่อง Mi Smart Steam Oven หอมนุ่ม อร่อยครับ นี่ถ้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่คือแบบแจ่มเลยนะครับและอย่างนะครับที่ลืมบอกไปเนี่ยตัวนี้นะครับสามารถดึงถาดด้านล่างนะครับนี่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้เวลามีเศษขนมปังเศษอาหารอะไรที่หล่นลงไปนะครับมันก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้ซึ่งถาดตัวนี้อยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับก็สำหรับการทำอาหารต่างๆที่มีอยู่ในเมนูของMi Smart Steam Oven นะครับตัวนี้นะครับผมก็คิดว่านอกจากจะปิ้งขนมปังได้กรอบอร่อยแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำทาร์ตไข่ได้ด้วยทำกุ้งย่างได้ทำปีกไก่ย่างได้นะครับผมและอีกเมนูหลายๆอย่างที่คุณอาจจะ adapt ได้ด้วยนะครับในราคาที่แค่เนี้ยผมคิดว่าคุ้มค่าครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากยุ่งยากไปซื้อตัวที่แบบแพงๆนะครับตัวเนี้ยผมว่าโอเคเลยก็สมแล้วนะครับกับเครื่องปิ้งขนมปังที่แบบว่าตามหาซื้อแล้วว่าของขาดตลาดขายดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมหวังว่าในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อ สินค้าตัวนี้อยู่นะครับ ทาง WhereIsSara เนี่ยก็จัดมาลองทำข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปรีวิวหรือว่าข้อมูลอะไรดีนะครับใน WhereIsSara Channel เราเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับผม และสาระรีวิวในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปกินทาร์ตไข่กินขนมปัง กินกุ้งย่างก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ